ยาพาราที่เรารับประทานแก้ปวดหัวเป็นประจำนั้นมีวางขายอยู่สองขนาด หนึ่ง สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม และ ห้าร้อย มิลลิกรัม ส่วนใหญ่จะเป็น ห้าร้อย มิลลิกรัม คนเราต้องการปริมาณยาแตกต่างกันตามน้ำหนักตัวของแต่ละคน ซึ่งปริมาณที่ถูกต้องคือ ต้องทานยาในขนาด สิบ มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อครั้ง และทานห่างกันครั้งละประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง คิดง่ายๆ หากคุณน้ำหนักตัวไม่เกิน ห้าสิบ กิโลกรัม ก็เลือกรับประทานเพียง หนึ่ง เม็ด แต่ถ้าหนักมากกว่า ห้าสิบ กิโลกรัม ก็รับประทาน สอง เม็ด ไม่ว่าจะหนักเท่าไหร่ก็ไม่เกิน สอง เม็ดนะครับ แต่ก็ไม่ควรติดต่อกันเกิน ห้า วัน เพราะจะส่งผลเสียถึงตับได้ เราควรแก้อาการปวดหัวด้วยการบำบัดด้วยน้ำ หรือนวดด้วยน้ำมันหอม หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน และอาหารพวกเนื้อรมควัน ไส้กรอก เบคอน ผงชูรส และหันมาดื่มน้ำขิงในช่วงบ่ายที่มักมีอาการเครียด หรือทานพวกอาหารธัญพืชข้าวซ้อมมือ แม้แต่การเดินเล่น ออกกำลังกาย ฟังเพลงเบาๆสัก ห้า นาที ร่างกายก็จะหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นยาแก้ปวดหัวขนานเอกเลยล่ะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพ โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
หน่วยแพทย์พอสวจัดหน่วยแพทย์บริการประชาชนเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันตราด เอฟซี เปิดบ้านพ่ายปตท.ระยองศูนย์ประตูต่อห้า และสารธรรมวันอาทิตย์กับพระศักดาสุนทโร ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอท คอม มูลนิธิพอสวประจำจังหวัดตราดจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการประชาชนเนื่องในวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี นายณรงค์ธีรจันทรางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการนำหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำจังหวัดตราดหรือพอสวประจำจังหวัดตราดออกหน่วยปฏิบัติงานช่วยเหลือให้การรักษาป้องกัน ส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชน ที่อาคารอเนกประสงค์หมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์หนึ่ง ตำบลด่านชุมพล อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด เนื่องในวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์อัครราชกุมารี โดยการจัดหน่วยแพทย์ให้บริการนั้นมีการตรวจรักษาโรคทั่วไป การตรวจรักษาแพทย์แผนไทย การให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพ รวมทั้งการมอบถุงยังชีพให้กับผู้ยากไร้ การแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกวัน ตราด เอฟซี และ พี ที ที ระยอง การแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราด วันนี้ทั้งสองทีมต้องการ สาม แต้ม โดยตราด เอฟซี นั้นอยู่ท้ายตารางไม่มีอะไรต้องเสีย จำเป็นต้องเก็บ สาม แต้มในบ้านให้ได้ ซึ่งทีมมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควร ส่วน พี ที ที ระยอง ที่กำลังมีปัญหาและโค้ชลาออกไปหลังพ่ายแพ้ในบ้าน ต้องการ สาม แต้มเพื่อขึ้นอันดับที่สูงขึ้น เกมในครึ่งแรก สาม นาทีแรกทั้งสองทีมเปิดเกมแลกกันไปมา สิริศักดิ์มาได้ยิงจังหวะสอง แต่ลูกออกกรอบไปนิด นาทีที่เจ็ดจังหวะที่ พี ที ที ระยอง เติมเกมบุกมาและกองหลังตราด เอฟซี สกัดออกมา มงคลนานวด ยิงแถวสองลูกพุ่งเข้าประตูไป พี ที ที ระยองนำไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และอีกครั้งในนาทีที่เก้า อามาดูโยนเข้ากลาง แต่กองหน้า พี ที ที ระยอง ยิงเบาไปสุทธิพงษ์รับได้ นาที สิบเอ็ด พี ที ที ระยองได้ลูกที่สอง จากอามานูที่ได้ฟรีคิก แล้วสุทธิพงษ์ปัดลูกออกมาแล้ว ชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์ยิงซ้ำเข้าไป ตราด เอฟซี ไม่ท้อเปิดเกมสู้ได้เตะมุมแต่ พี ที ที ระยองสกัดออกได้เกมของตราดยังไม่ดีขึ้นแม้จะพยายามเปิดเกมสู้ แต่เกือบจะเสียประตูที่สามหลายครั้ง เนื่องจากแดนหลังยังผิดพลาดยังดีที่ พี ที ที ระยอง ยิงยังไม่คมพอ ตราด เอฟซี ได้ลูกเตะมุมแต่ส่งบอลมาไกรกิติประทะกับประตู พี ที ที ระยอง กรรมการให้เป็นลูกตั้งเตะ นาทีที่ สามสิบห้า ปิยะได้ลูก กลับตัวยิงประตู พี ที ที ระยองรับไว้ได้ นาทีที่ สี่สิบสามอามาดูลากลูกมาทางปีกซ้าย แล้วหลบเกริกพงษ์ส่งลูกให้ชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์ยิงเข้าไปเป็นประตูที่สอง ทำให้ระยองนั้นนำตราด เอฟซี ไป สาม ประตูต่อศูนย์ และหมดครึ่งแรก พี ที ที ระยองนำตราดไป สาม ประตูต่อศูนย์ เริ่มต้นเกมในครึ่งหลังนาทีแรกตราด เอฟซี บุกใส่และไกรกิติยิง แต่ประตู พี ที ที ระยองรับได้และโต้กลับเร็ว อามาดูได้ลูกผิดพลาดจากแดนหลังตราดเอฟซีลากลูกเข้ามาในกรอบแล้วยิงด้วยเท้าซ้าย ลูกเข้าประตูไปนำไป สี่ ประตูต่อศูนย์ นาทีที่ ห้าสิบห้า ตราดเอฟซีได้ฟรีคิกระยะ ยี่สิบห้า หลา ยูนชีโฮยิงเข้ากรอบประตู พี ที ที ระยอง รับลูกได้ อย่างไรก็ตามตราดเอฟซีต้องมาเสียอีกหนึ่งลูก หลังชยาวัฒน์ได้จังหวะได้ลูกจังหวะสองแปรเข้าไปเป็นแฮตทริกของตนเอง นำไป ห้า ประตูต่อศูนย์ นาทีที่ หกสิบสี่ ไกรกิติได้ลูกนอกกรอบเขตโทษ แล้วลากไปด้านหลังยิงด้วยเท้าซ้ายแต่ประตู พี ที ที ระยองรับได้ ท้ายเกมทั้งสองทีมปรับด้วยการส่งนักเตะครบ สาม คน แต่เกมตราดเอฟซีไม่ดีขึ้น เกือบเสียประตูเพิ่ม ที่สุดกรรมการต่อเวลาไปอีก สอง นาทีทำอะไรกันไม่ได้ จบเกมตราดเอฟซีพ่ายไปหมดรูปในบ้าน ห้า ประตูต่อศูนย์ อยู่ท้ายอันดับ
ขอความเจริญในธรรมท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพได้มากราบนมัสการ หลวงพ่อแดง ซึ่งอยู่บริเวณ ศาลาราชการุณ ที่เขาล้านจังหวัดตราด ซึ่งสถานที่นี้ นับว่าเป็นสถานที่ที่เมื่อรถวิ่งผ่าน เราจะได้ยินเสียงแตรในการบีบ เพื่อที่เป็นประมาณว่า เป็นการผ่านสถานที่นี้ไปสู่อำเภอคลองใหญ่และจากอำเภอคลองใหญ่ไปสู่ตัวเมืองตราด โดยการที่ เหมือนกับประมาณเป็นการส่งเสียง เพื่อที่จะ เป็นการทักทาย ซึ่งแต่ละสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่เขาเกลือ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆที่อยู่บริเวณริมถนนเป็นจุดหลักๆใหญ่ๆเราก็มักจะเห็นรถที่วิ่งผ่านทุกคันจะต้องบีบแตร ตรงนั้นเป็นจุดประสงค์เพื่อ ที่จะเป็นลักษณะของการบอกกล่าวว่าผมเดินทางผ่านมาตรงนี้เป็นการทักทาย ถ้าเป็นลักษณะของการใช้ร่างกายก็คือการประนมมือ การประนมมือไหว้หรือว่าการโค้งคำนับ แต่เมื่อกำลังขับรถอยู่ก็มักจะต้องใช้รูปแบบของการ บีบแตร ดังนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีองค์พระที่มีสีแดง เราจึงเรียกว่าหลวงพ่อแดง และคนก็มักจะมาขอโดยการอธิษฐานขอสิ่งนู้นสิ่งนี้ ตรงนี้จึงขอย้ำเตือนเราชาวพุทธทั้งหลายว่าการกราบพระบูชาพระในแต่ละครั้ง หรือจะบูชาเจ้าพ่อเจ้าแม่จริงๆแล้วไม่ได้ผิดเลย แต่ เมื่อกราบแล้วบูชาแล้ว ขอให้มีวัตถุประสงค์ร่วมกันว่าเราจะบูชาพระ เพราะเรา ได้รับคำสั่งคำสอนที่ดี นึกถึงคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกถึงคำสอนของเจ้าพ่อเจ้าแม่ นะหรือถ้าถ้ามีโอกาสที่จะได้บริหารจัดการในจุดที่มีความเชื่อเรื่องเจ้าพ่อเจ้าแม่ ใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นอองค์การบริหารส่วนตำบล นะคิดคำขวัญอะไรขึ้นมาสักคำหนึ่งให้ติดหูติดตาคน พอคนผ่านแล้ว มาจะไม่ลำพังเฉพาะบีบแตรอย่างเดียว แต่จะได้ประโยชน์ในส่วนของ คำสอนที่ สอนด้วยการติดไว้ให้เป็นคำชินหูชินตา อย่างเช่นวัดไผ่ล้อม ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ก็จะมีเช่นว่า จงจำว่ารักพ่อแม่ ต้องเอาใจใส่รักจิตใจ รักพ่อแม่อย่าลืมคุณรักบุญอย่าลืมศีล ของวัดไร่ป่าวัดธรรมาภิมุขก็จะมีรักพ่อแม่ต้องเอาใจใส่รักจิตใจให้ปฏิบัติธรรม คือให้มีคำที่ติดหูพอพูดถึงคำนี้อ๋อนึกนึกถึงวัดไผ่ล้อม พูดถึงคำนี้จะนึกถึงวัดธรรมาภิมุขไร่ป่าพูดถึงคำนี้นึกถึงเจ้าพ่อเจ้าแม่ตรงนี้ขับรถผ่านแต่ละครั้ง การบูชาด้วยการบีบแตรการบูชาด้วยการยกมือไหว้ จะถูกยกระดับขึ้นไปสู่ปัญญาก็คือเกิดความเข้าใจในคำสอน และสามารถนำไปปฏิบัติปฏิบัติตาม และเกิดผลเป็นความสุขได้จริง ฉะนั้นวันนี้ เราเชื่อว่า หากสถานที่นี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเราเชื่อว่ามีอยู่จริง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ที่สิงสถิตอยู่ และทุกคนที่ผ่านไปผ่านมา เราเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ ต้องการที่จะให้ทุกคน นำธรรมะไปปฏิบัติตามมากกว่า ที่จะยกมือไหว้นอบน้อม ด้วยความงมงายด้วยการที่ขอให้ท่านช่วย ขอให้ท่านช่วยผมด้วย ขอให้ช่วยอวยพรผมด้วย ขอจง ให้กำลังใจผมด้วย เราเชื่อว่าท่านไม่ต้องการเพียงเท่านี้แต่ต้องการให้คนเข้าใจธรรมะมากกว่าและนำธรรมะไปปฏิบัติตามจะเป็นเหตุเป็นผล และสามารถนำไปถึงซึ่ง การปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ได้จริง ฉะนั้นวันนี้หลวงพ่อแดง ก็ได้เป็นข้อคิดให้กับเราท่านทั้งหลาย ผ่านที่นี่ทุกครั้งอยากให้โยมทุกท่าน ได้กลับมาได้เข้ามากราบนมัสการ และ ลองดูซิว่ามีอะไรบ้างที่พอจะเป็นข้อคิดนำกลับไป ในการที่จะดำเนินชีวิตในทางสายธรรมได้ถูกต้องวันนี้ก็ขอทุกท่านจงเป็นผู้เจริญในธรรมด้วยกันเจริญพร
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
จังหวัดตราดจัดอบรมผู้ใช้วิทยุประจำเรือประมงเพื่อปฏิบัติตามคำสั่งคสช.และ ไอ ยู ยู เปลี่ยนจาก สิบห้า กรกฎาคมมาเป็น หก กรกฎาคม นาวาเอกวิชยะพิริยวัฒน์หัวหน้าศูนย์การแจ้งเตือนเรือเข้าออกเรือประมงจังหวัดตราดแจ้งว่าศูนย์ปฏิบัติการได้มีข้อสั่งให้ศูนย์ การแจ้งเข้าออกวังกระแจะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการอบรมการใช้วิทยุประจำประมงสำหรับผู้ควบคุมเรือในพื้นที่จังหวัดตราดและใกล้เคียงเพื่อเพิ่มพูนการให้ความรู้และความเข้าใจรวมถึงทักษะในการใช้วิทยุประจำเรืออย่างมีประสิทธิภาพอีกทั้งยังเป็นการยกระดับ มาตรฐานของผู้ควบคุมเรือให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันรวมถึงมีส่วนร่วมระหว่างหน่วยงานราชการและภาคเอกชนโดยกำหนดอบรมนั้นเปลี่ยนแปลงจากวันที่ สิบห้า กรกฎาคมมาเป็น หก กรกฎาคมเวลา สิบสามนาฬิกาสามารถลงทะเบียนส่วนสถานีที่อบรมที่เดิมคือที่วิทยาลัยเทคนิคตราดเขตหนึ่งจึงขอแจ้งผู้อบรมได้รับทราบ ชุมชนบ้านร่มสุขปลูกป่าถวาย พระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงครองราชย์ครบ หกสิบเก้า ปี ที่บริเวณสำนักสงฆ์ตะกาดหมู่ หก ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด นายพีรวัฒน์วังรัตน์กุล ปลัดอาวุโสอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานในการ เปิดโครงการปลูกป่าชุมชนโดยมีนายนิเวศผ่องใสผู้ใหญ่บ้าน นายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐ นายกอบต.ไม้รูด เข้าร่วมกอรมนภาคหนึ่งและชุดปฏิบัติการที่สองสามบ้านไม้รูด ฐานพลาน ฐานบ้านหนองม่วงและชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชน หนึ่งสามศูนย์เจ็ด เข้าร่วมจำนวน สามร้อย คน นายนิเวศบอกว่าในการปลูกป่าครั้งนี้ได้นำต้นพยุงกล้า เจ็ดร้อยห้าสิบ ต้น ไม้สัก หนึ่งร้อย ต้น มะค่า หนึ่งร้อย ต้น มะฮอกกานี หนึ่งร้อย ต้น กสินเทพา สามร้อย ต้น และตะเคียน สองร้อย ต้น รวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ต้น ปลูกในพื้นที่ ห้า ไร่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบเก้า ปี และเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นการเพิ่มทรัพยากรป่าไม้ รวมทั้งอนุรักษ์ พันไม้หวงห้าม และหายาก ให้เติบโตในอนาคตและเป็นประโยชน์ของชุมชนต่อไป จังหวัดตราดเตือนประชาชนระวังปัญหาฝนตกหนักคลื่นลมแรง สามถึงเจ็ด กรกฎาคมนี้ นายทิตินันท์อุดมสุข ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดเปิดเผยว่า ปภ.ได้ตรวจสอบสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่า สามถึงเจ็ด กรกฎาคมนี้ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และประเทศไทย มีกำลังค่อนข้างแรง ลักษณะดังกล่าวทำให้ภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกชุกหนาแน่น โดยจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ คลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนนี้มีกำลังแรง ทะเลมีคลื่นสูงเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันที่อาจจะเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนได้ รวมถึงพืชผลทางการเกษตร จึงขอแจ้งเตือนประชาชนและเกษตรกรที่อาศัยอยู่บริเวณริมฝั่งทะเลที่ราบริมน้ำที่ลาดเชิงเขาในพื้นที่เสี่ยงภัย ให้ทราบถึงอันตรายจากฝนและคลื่นลมแรง ชาวประมงควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ พร้อมทั้งขอความร่วมมือสื่อในการกระจายข่าวไปยังหมู่บ้านเพื่อให้รับทราบ ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและอำเภอทุกแห่ง คอยเฝ้าระวังเส้นทางฝาย เขื่อน อ่าง คันกั้นน้ำ ตลอดจนสิ่งก่อสร้าง ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง หากพบไม่ปลอดภัยหรือติดตั้งโดยไม่ได้รับอนุญาต ขอให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่โดยเคร่งครัด นอกจากนี้หากพบต้นไม้ใหญ่ที่มีลักษณะไม่ปลอดภัย ขอให้เจ้าหน้าที่ตัดแต่งกิ่ง พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังเพื่อรับสถานการณ์ และ การท่องเที่ยวชายทะเลนั้น ผู้ประกอบการควรเตือนนักท่องเที่ยวให้ทราบถึงอันตรายจากกระแสน้ำหลุดออก อย่างไรก็ตามสามารถแจ้งขอความช่วยเหลือได้ที่ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า เจ็ด สอง เจ็ด ถึง สามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง
พยากรณ์อากาศประจำวัน ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง
<laughs>